ออกพี่เปิดเดี๋ยวนี้ ไฟกระพริบเนี่ยเดี๋ยวเปิดมา ไฟกระพริบเนี่ยตูดแม่แหวกออก
นี่ว่าไงคะพี่ แม่แบะออก
ไอ้เจ้าเพื่อนขอหลงได้ พอไฟ น้ำมกพี่วลีเดี๋ยวพี่วลีอ่านหนังสือให้ฟัง
พี่อยากจะเจอนะ
เอสเธอติดรถ
เขาทำอะไร
ไม่สบาย
ยังไม่หาย
ยังไม่หายดี บะรถติ้งนี้เพียงปังแบง เมื่อคืนนอนน้อยเปิดไว้หลับ
แม่ดูไว้เราเนี่ย
ป่วยจะนอนตะแกรง
แกนอนตะแคงปอกแป
หลับปุ้ย พอ รู้ตัวตื่นขึ้น
ตาตุย ไอ้ตาตุย ตาตุย
ตะโกนร้องดัง หวังให้แม่มา ร้องเรียกครูจ๋ามาช่วยหนูที
มาช่วยหนูแม่
ก็ค่อยติดเลยสิ
เมื่อกี้เออเธอใส่
ทุบร้องทุบเต็มแรง ทุบเต็มแรง ต้องมีสติ เก่งพี่พ่อจ๋า บินไปไม่ลนบอกคนขับก่อน บอกคนขับก่อน พ่อฉัน ก็แต่
ก็
ปี๊บดังกดแซ่ แต่ดังต้องได้ยินแน่แต่ดังหน้าดู มองข้าง ประตู มี อีกคน บางคนช่วยได้ กดไป หาปุ่มกดล็อกมองข้างประตูหาปุ่มกดล็อก ล็อก
ไป
เสียงล็อกนอนบนอกพี่โปลีเดี๋ยวนี้
ตา
ลุงไป เอเจอร์ไปโรงเรียน
หนีลงไปอีกแล้ว